บทที่ 84 ค่ายกลทั้งเจ็ด เทพเจ้าแห่งเขาหิมะจึงกางมือขึ้น ตะปบไปที่เบื้องหน้าและตวาดขึ้นสุดเสียง ชายฉกรรจ์เสื้อดำทั้งเจ็ดซึ่งยืนนิ่งตัวตรงไม่เคลื่อนไหวอยู่ หลังจากได้ยินเสียงเทพเจ้าแห่งเขาหิมะตวาดก้องขึ้นแล้ว พลันก็ใช้ความรวดเร็วอย่างสุดแสนของฝีเท้า วิ่งวนไปมาอยู่ภายในท้องพระโรงทันที ด้วยการพลิกแพลงแปลเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา จนผู้ซึ่งมองดูอยู่ก็ต้องตาลายสมองหมุนติ้ว เฉือง่วนเพ็งไม่ได้เข้าใจเลยแม้แต่น้อยนิด เมื่อมองดูคนทั้งเจ็ดที่วิ่งวนเวียนกันอย่างชุลมุนวุ่นวาย ด้วยความเม่อลอยมึนงง คนทั้งเจ็ดวิ่งอยู่ประมาณครู่ใหญ่ๆแล้ว เทพเจ้าแห่งเขาหิมะจึงตวาดเสียงดังกังวานขึ้น พอเสียงตวาดจบลง ร่างของชายฉกรรจ์ทั้งเจ็ดก็ชะงักงันไม่เคลื่อนไหว ก่อนที่จะเริ่มขบวนนั้น คนเหล่านั้นยืนเรียงเดี่ยวอยู่ ขณะนี้เมื่อยืนชะงักฝีเท้าไว้แล้ว ก็ยังคงเป็นแถวเรียงเดี่ยวอยู่เช่นเดิม คล้ายดังกับการวิ่งอย่างชุลมุนวุ่นวาย ที่พลิกแพลงเปลี่ยนท่าไปตามขบวนค่ายกลของเมื่อกี้ ไม่ได้ปรากฏขึ้นเลย เทพเจ้าแห่งเขาหิมะแค่นเสียงอย่างเย็นชา แหงนหน้าขึ้นมองดูเพดานของท้องพระโรงอย่างทะนงโอหัง ซ้อเนยกงจูกล่าวอย่างยิ้มแย้มขึ้นมา ขอเชิญท่านผู้กล้าหาญแซ่เฉือ ได้แนะนำชี้แจงในกระบวนค่ายกลครั้งแรกด้วย เฉือง่วนเพ็งเมื่อครู่นี้ ขณะที่มองจ้องดูชายฉกรรจ์ทั้งเจ็ดวิ่งวุ่นอยู่ไปมานั้น มาดแม้จะได้ใช้ความครุ่นคิดพิจารณาดูอย่างถี่ถ้วน แต่ก็จดจำไม่ได้เข้าใจเลยแม้แต่น้อย ขณะนี้เมื่อซ้อเนยกงจูถามเช่นนั้น ก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งโดยไม่ว่ากล่าวอย่างไรออกไปได้เล่า ซ้อเนยกงจูจึงแค่นหัวเราะอย่างเย็นชาและกล่าวว่า หากแม้ท่านผู้กล้าหาญแซ่เฉอไม่รู้จัก ก็จงคอยจดจำดูขบวนค่ายกลครั้งที่สองเลย เฉืองวนเพ็งทราบว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไป ขบวนค่ายกลทั้งเจ็ดนั้น ตนคงจะไม่รู้จักแม้แต่กระบวนท่าเดียวเป็นแน่แท้ ตนคงจะไม่รู้จักแม้แต่กระบวนท่าเดียวเป็นแน่แท้ แต่ทว่านอกจากจะยอมรับการพ่ายแพ้แล้ว ในขณะนี้ก็ไม่มีวิธีการอื่นจะมาผ่อนคลายเลย ในช่วงเวลาที่เฉิงง่วนเพ็งกำลังกระวนกระวายใจนี้ ก็พลันได้ยินเสียงเต็งเหลงลากเสียงท่องออกมาว่า รถดุดสายน้ำอาชาดุดนางท่องซ้ำถึงสองครั้งสองครา และต่างก็ได้ชะงักตรงคำว่าอาชาดุดเช่นเดียวกัน เฉิงง่วนเพ็งพลันฉุกใจได้คิดขึ้นทันที ทราบอย่างแน่ชัดว่าเต็งเหลงได้สะกิดใจตนถึงคำโครงที่ว่า รถดุดสายน้ำไหล อาชาดุดมังกรโลดแล่น ซึ่งเป็นคำโครงในตำราเรียนโบราณ ซึ่งอย่างนั้นขบวนค่ายคนนี้ต้องมีนามว่ามังกรโลดแล่นอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงได้ตอบออกไปทันทีว่า มิต้องดอกขบวนค่ายกลเมื่อครู่นี้ เรียกว่าขบวนค่ายกลมังกรโลดแล่น ซอน้อยกงจูพอได้ยินเฉิงง่วนเพ็งร้องออกมาเช่นนั้น สีหน้าก็แปลเปลี่ยนไปในทันที เพราะนางเห็นจากสีหน้าท่าทางของเฉิงง่วนเพ็ง เมื่อครู่นี้แล้วแสดงอย่างแน่ชัดว่า มิรู้จักถึงขบวนค่ายกลนี้ แต่เหตุไฉนในชั่วพริบตาเดียว กลับสามารถขานนามของขบวนค่ายกลนี้ออกได้อย่างถูกต้อง มาดแม้นางจะสงสัยว่าเต็งเหลงเป็นผู้ลอบบอกให้กับเฉิงง่วนเพ็งก็ตาม แต่นอกจากเต็งเหลงจะลากเสียงท่องออกมาแล้วแม้กระทั่งริมฝีปากก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนแม้แต่เพียงครั้งเดียวก็เข้าใจว่านางใช้วิชาส่งเสียงทางลมปราณ บอกเล่าให้กับเฉิงง่วนเพ็ง แต่ก็เป็นไปไม่ได้ดอก และเสียงท่องโครงของเต็งเหลงนั้นก็มิได้กล่าวถึงคำว่ามังกรโลดแล่นเลย ที่แท้เพราะซ้อเนยกงจู ผู้นี้เป็นชนชาวประเทศเปรุ ภาษาจีนนางมาดแม้นจะกล่าวได้แคล่วคล่อง แต่ทางอักษรศาสตร์ของจีนนางก็ร่ำเรียนมาน้อยเหลือเกิน ไงเลยจะทราบถึงคำกลอนที่เต็งเหลงท่องออกมาว่า รถดุดสายน้ำไหล อาชาดุดนั้น ได้เท่ากับว่าบอกคำมังกรโลดแล่นออกไปแล้ว เฉืองง่วนเพ็งจึงกล่าวว่า ขอเชิญท่านเทพเจ้าแห่งเขาหิมะ ก่อตั้งกระบวนค่ายกลที่สองขึ้นเถิด เทพเจ้าแห่งเขาหิมะ ยกมือโบกไปในทันที ชายฉกรรจ์ชุดดำทั้งเจ็ดที่ยืนอยู่นั้น พลันก็ได้เคลื่อนกายโยกย้ายไปตามจังหวะร่ายรำทันที อากับกริยาความเคลื่อนไหวของชายฉกรรจ์ร่างใหญ่ทั้งเจ็ดนี้ กลับนุ่มนวลอ่อนช้อยสร้างความสบายตาให้กับผู้พบเห็น โดยไม่มีแววจะเก้งก้างกระด้างเลย เต็งเหลงพอเห็นชายฉกรรจ์ทั้งเจ็ดโยกย้ายร่ายรำไปเช่นนั้นก็จำได้ว่าเป็นขบวนค่ายกลใดขึ้นแล้ว นางกระแอมเบาๆเป็นทีคันคอ แล้วจึงถามไทยขึ้นทันทีว่า ฉือเซี่ยงกงในตำราไทยเก๊กโตนั้นมีกล่าวไว้ว่า เย็นจัดจนบรรลุจุดสุดยอดแล้ว ก็จะกลายกลับเป็นความร้อนแรง ความร้อนแรงที่บรรลุ จนถึงจุดสุดยอด แล้วก็กลับกลายเป็นความเย็นนั้น มีความหมายว่าอย่างไรกัน เฉืองวนเพ็งตอบโพล่งออกไปอย่างไม่ต้องคิดเลยว่า นั่นหมายความถึงวัตถุเมื่อบรรลุถึงจุดสุดยอดแล้ว ต้องแปลเปลี่ยนสภาพไป พอตอบออกไปเช่นนั้น ก็ฉุกใจได้คิดขึ้นทันที ดังนั้นเฉืองวนเพ็ง จึงไม่ได้รอให้ชายฉกรรจ์ทั้งเจ็ด ร่ายรำโยกย้ายจนจบขบวน ก็ยกมือขึ้นโบกแล้วกล่าวว่า ไม่จำเป็นจะต้องดูต่ออีกแล้ว ขบวนค่ายกลนี้เรียกว่า ข้างหงเหิน คำพูดพอหลุดออกจากปาก สีหน้าของเทพเจ้าแห่งเขาหิมะก็แปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงไปอีกครั้งหนึ่ง มันยกขึ้นตบแรงๆอย่างเดือดดาล ชายฉกรรจ์ทั้งเจ็ดก็ชะงักฝีเท้าไว้ในทันที เต็งเหลงแค่นเสียงหัวเราะพลางกล่าวว่า ขบวนค่ายกลเยี่ยงอย่างนี้ ในตรงม้วนของเรานั้นเด็กทารกอมมือก็ยังรู้จัก ท่านเทพเจ้าแห่งเขาหิมะ ท่านมีความรู้ความสามารถที่จะตั้งขบวนค่ายกลให้ลึกล้ำพิสดารกว่านี้ออกมาได้ ให้พวกเรามีวาสนาได้เปิดหูเปิดตาบ้างดอกหรือ สีหน้าของเทพเจ้าแห่งเขาหิมะ ก็ปรากฏแววแค้นเคืองจนแดงฉานขึ้นแม้กระทั่งซอเนยคงจู ผู้มีสีหน้ายิ้มระรื่นอยู่ตลอดเวลาดังราวกับบุคคลภายนอก ขณะนี้ยังปรากฏแววแห่งความแค้นเคืองขึ้นบ้างแล้ว เทพเจ้าแห่งเขาหิมะตวาดเสียงกร้าวอย่างเดือดดาลครั้นแล้วชายฉกรรจ์รากสูงใหญ่ทั้งเจ็ดก็เริ่มเคลื่อนไหวไปมาอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้คนทั้งเจ็ดกล่าวได้อย่างแน่ชัดว่า วิ่งวุ่นวายอย่างชุลมุน โดยไม่มีระเบียบแบบแผนแม้แต่น้อยนิดเต็งเหลงพอสังเกตเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกเสียใจขึ้นทันทีเพราะว่าเมื่อนางดูอย่างใจจดใจจ่อแล้วก็สังเกตเห็นอากับกริยาความเคลื่อนไหวของคนทั้งเจ็ดนี้ความจริงก็เป็นไปอย่างมีระเบียบยิ่งนัก แต่ทว่านางก็จดจำไม่ได้ว่าเป็นขบวนค่ายกลชนิดไร นางบังเกิดความสำนึกเสียใจ ที่เมื่อครู่นี้หากแม้ตนไม่เอ่ยวาจาย่อเย้ยเสียดสีฝ่ายตรงข้ามแล้ว น่ากลัวเทพเจ้าแห่งเขาหิมะ จะไม่ใช้ขบวนค่ายกลอันประหลาดพิสดารยิ่งนี้ออกมาได้ดอก เวลาผ่านไปอีกประมาณครู่ใหญ่ๆชายฉกรรจ์ทั้งเจ็ดจึงได้ชะงักฝีเท้าเอาไว้ ฉือง่วนเพ็งเหลียวหน้ากลับมามองดูเต็งเลงทันที เต็งเลงจำต้องสั่นศีรษะให้กับฉือง่วนเพ็ง แสดงว่าตนก็มีรู้จักเช่นกัน ฉือง่วนเพ็งรำพึงในใจว่า เทพเจ้าแห่งเขาหิมะเมื่อแรกก็ได้กล่าวกับตนว่า หากแม้นสามารถจดจำได้4 ใน 7ของกระบวนค่ายกลแล้ว ก็นับว่าตนเป็นฝ่ายมีชัย ในครั้งนี้เมื่อจดจำไม่ได้เรียกไม่ออกแล้ว ก็หาใช่เป็นเรื่องอันใหญ่โตน่าหนักใจอย่างไรไม่ ดังนั้นจึงโต้ตอบไปว่าขบวนค่ายกลนี้ มีนามว่ากระไรข้าพเจ้ามีรู้จัก ใบหน้าอันบูดบึ้งตึงเครียดของซ้อเนยคงจู้ในขณะนี้ จึงปรากฏรอยยิ้มขึ้นบ้าง นางกล่าวเสียงใสมาว่า ขบวนค่ายกลนี้เรียกว่าเกษาอลวน เฉียงวนเพ็งจึงกล่าวต่อไปว่า อย่างนั้นเชิญท่านตั้งขบวนค่ายกลที่สี่ได้ เทพเจ้าแห่งเขาหิมะ ยกมือทั้งสองขึ้นตบขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ชายฉกรรจ์ร่างกำยำทั้งเจ็ดก็เริ่มเคลื่อนไหวไปอย่างรวดเร็ว เต็งเลงเพียงมองไปได้ชั่วครู่ ก็จึงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ขบวนค่ายกลนี้มีความงามสง่าเฉกเช่นท่าน ห้างสิวเต็งโฮ เฉียงวันเพ็งตะลึงงันไปทันทีรอบครุ่นคิดในใจว่า ห้างสิวเต็งโอนี้เป็นนามของส่วนหุ่นเสียง เทพเจ้ากวนอู เหตุไฉนค่ายกลนี้ จึงมีความสง่าเยี่ยงอย่างท่านกวนอูเข้าเล่า และก็ได้ใช้สมองครุ่นคิดไปในทางนี้อย่างหนักหน่วง จึงรู้ได้ในทันที ขบวนค่ายกลเมื่อครู่นี้ ในเมื่อมีนามว่าเกษาอลวน ล่วงหวบติง และขบวนค่ายกลในขณะนี้ ย่อมจะต้องมีนามว่าคราวงาม เทพเจ้ากวนอูผู้นี้ได้รับสมญานามว่าเป็นเท่าคราวงาม เต็งเลงสกิดเตือนเช่นนี้ นับได้ว่ายอดเยี่ยมสูงล้ำอย่างสุดแสนทีเดียว ดังนั้นเฉิงว่านเพ็งจึงร้องไปในทันทีว่า ขบวนค่ายกลนี้ก็คือค่ายกลเครางาม คำพูดพอหลุดออกจากปาก สีหน้าอันลิงโลดดีใจของเทพเจ้าแห่งเขาหิมะและซอเนยกงจู ได้สลายหายไปในฉับพลันทันที และคนทั้งสองก็บังเกิดความกระวนกระวายใจอย่างสุดแสน เพราะคนทั้งสองเมื่อได้ตั้งขบวนค่ายกลขึ้นถึง4ขบวน ในจำนวนนั้นก็มีเพียงกระบวนค่ายกลเดียวเท่านั้น ที่เฉิงว่านเพ็งเรียกนามมิออก และจากนั้นอีก3กระบวน เฉิงว่านเพ็งเพียงเรียกจดจำได้ขบวนเดียว ก็นับว่าเป็นฝ่ายมีชัยแล้ว เฉิงว่านเพ็งและเต็งเหลงทั้งสอง ต่างก็บังเกิดความปิติยินดีเป็นยิ่งนักในใจของคนทั้งสองต่างก็เข้าใจว่าในครั้งนี้ย่อมต้องประสบชัยชนะอย่างมั่นคงแน่นอนแต่ทว่าเหตุการณ์ที่ดำเนินไปนั้นกลับเป็นสิ่งที่นอกเหนือความคาดคิดอย่างใหญ่หลวงกระบวนค่ายกลที่5และที่6นั้นเต็งเหลงไม่เคยได้ประสบพบเห็นมาเลยได้แต่อ้าปากตาค้าง ไม่ได้รู้เรื่องเลยแม้แต่น้อยเอ่ยนามอย่างไรก็มิถูกสีหน้าของซ้อเนยกงจูและเทพเจ้าแห่งเขาหิมะผ่อนคลายความเคร่งเครียดลงไปเป็นอันมากแต่ฝ่ายเฉิงว่านเพ็งและเต็งเหลงก็บังเกิดความตื่นเต้นตึงเครียดขึ้นอย่างรุนแรงเทพเจ้าแห่งเขาหิมะตั้งขบวนค่ายกลอันผิดแผกแตกต่างกันขึ้น6ค่าย เฉิงว่านเพ็งได้รับการช่วยเหลือจากเต็งเหลง จนสามารถจดจำรู้สึกได้ถึง3ขบวน นามของขบวนค่ายกลเพียงขบวนเดียว ก็จะตัดสินในชะตาชีวิตของเฉิงว่านเพ็งว่าจะยืดยาวหรือดับสูญลง และความเป็นความตายของเฉิงว่านเพ็งนั้น ได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชะตากรรมของบุลิมอยู่อย่างแนบแน่นแยกกันไม่ออกดังนั้นภายในจิตใจของทุกคนในขณะนี้ ต่างก็บังเกิดความตื่นเต้นตึงเครียดจนสุดแสน เฉิงว่านเพ็งและเต็งเหลงทั้งสอง ต่างบีบมือกันด้วยความตื่นเต้นตึงเครียดส่วนเทพเจ้าแห่งเขาหิมะนั้น ลุกขึ้นเดินไปมาอย่างแช่มช้าอยู่หลายก้าวกิริยาท่าทางของมัน ยิ่งสร้างความตื่นเต้นจนตัวเกร็งให้กับบรรยากาศอันเงียบสงัดวังเวงของท้องพระโรงใหญ่นี้จนเต็มที่ ในฉับพลันทันทีนั้น ก็เห็นเทพเจ้าแห่งเขาหิมะตวัดมือขึ้นไปทางด้านตะวันออกด้านใต้ด้านตะวันตกด้านเหนือ ทิศละหนึ่งครั้ง พร้อมกับมือที่ตวัดชี้ไปนั้นก็มีชายฉกรรจ์ในชุดดำวิ่งไปในทิศทางที่มันชี้อยู่ เมื่อคนทั้งสี่ยืนประจำที่เรียบร้อยแล้ว ชายฉกรรจ์ชุดดำที่เหลืออีก3คน ก็วิ่งวนไปมาอย่างยุ่งเหยิงอยู่รอบกายของชายฉกรรจ์ทั้งสี่ทิศ ที่ยืนนิ่งไม่เคลื่อนไหว การวิ่งบนอย่างวุ่นวายชุลมุนนี้ ดำเนินไปเป็นเวลาพักใหญ่ๆจึงได้ชะงักลง เมื่อคนทั้งสามชะงักลงแล้ว ชายฉกรรจ์ทั้งสี่ที่ยืนนิ่งไม่เคลื่อนไหวนั้น พลันก็ได้วิ่งบนไปมาบ้างแล้ว ด้วยความรวดเร็วจนตาลายและก็มิเข้าใจในความหมายนี้เลย เฉิงว่นเพ็งนั้นไม่มีทางจะดูออกว่าเป็นขบวนค่ายกลเยี่ยงอย่างอะไรอยู่แต่แรกแล้ว ดังนั้นพอขบวนค่ายกลเริ่มเคลื่อนไหว ก็รีบหันความกลับมองดูเต็งเหลงทันที เห็นแต่คิ้วอันเรียวแหลมของเต็งเหลงนั้น ขมวดมุ่นอย่างครุ่นคิดและไม่ได้เอ่ยคำพูดอย่างไร จึงเป็นที่ทราบว่าขบวนค่ายกลสุดท้ายนี้ เต็งเหลงก็ไม่รู้จักเช่นกัน เฉิงว่นเพียงพอเห็นสภาพนั้นเข้า ก็ใจหายว่าไปในทันที จากนั้นถอนหายใจยาวๆขึ้น ขณะที่เฉิงว่นเพียงทอดถอนหายใจออกไปนั้น เทพเจ้าแห่งเขาหิมะก็ยกมือขึ้นตบดังๆขบวนค่ายกลที่กำลังเปลี่ยนแปลงพลุกพล่านอยู่นั้น ก็ชะงักงันลง เซ้าเนยกงจูและเทพเจ้าแห่งเขาหิมะทั้งสอง ต่างมองจ้องมายังเฉิงว่นเพ็งเป็นจุดเดียวกัน เฉิงว่นเพ็งกำลังจะเอ่ยปากบอกว่า ตนไม่รู้จักขบวนค่ายกลนี้แล้ว และในฉับพลันกระทันหันก็มีแวบเดียวดังประกายไฟ ก็มีสิ่งของก้อนเล็กๆได้ร่วงหล่นลงจากเบื้องสูงมากระทบร่าง เฉิงว่นเพ็งก็จึงเงยหน้ามองไปเบื้องบนทันที เพ็งเหลงรีบคว้าไว้อย่างว่องไว และคลี่ออกดูอยู่ไปมาลายตลบ แต่ความจริงบนกระดาษแผ่นน้อยนั้น มีอักษรจารึกไว้เพียง5คำเท่านั้นและอักษรทั้ง5คำนั้น เจตนาเขียนได้อย่างบรรจงเป็นที่สุด เพื่อจะมิให้ผู้ใดจดจำลายมือได้ แม้จะพลิกดูอยู่ไปมาหลายครั้งหลายครา แต่ก็ยังจดจำอย่างอะไรไม่ได้ถึงความหมายเลย เฉิงว่นเพ็งจึงกล่าวว่าเต็งกูเนี้ย ท่านดูว่าผู้ใดมาช่วยเหลือพวกเรา ให้รอดพ้นไปจากความยากลำบากอันสุดแสนของค่ายคนนี้ ในยามนั้นข้าพเจ้าเห็นที่คือใหญ่ มีเงาร่างคนถลันแวบหายไป น่ากลัวว่าแม้กระทั่ง เสาะเนยกงจูก็ยังไม่ได้เห็นดอกกระมัง เต็งเลงเอียงหน้าครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่จึงกล่าวว่า เท่าที่ข้าพเจ้าดูอยู่ ผู้ซึ่งสามารถรู้จักขบวนค่ายกว่านี้ มันย่อมต้องเป็นพวกของสำนักน้ำไหเป็นแน่นมั่น นางกล่าวยังมิทันจบ ฉือง่วนเพ็งก็รีบกล่าวสอดขึ้นว่า นางไม่มีความรู้ในวิชากำลังฝีมือ ใหญ่สามารถกระโดดโลดเต้นอยู่บนคืออันสูงลิบของท้องพระโรงนี้ได้เล่า เต็งเหลงลอบถอนหายใจแล้วกล่าวว่า ชื่อเสี่ยงกง ข้าพเจ้าเพียงแต่หมายความถึงพวกสำนักน้ำไห อาจบางทีจะเป็นตัวของน้ำไหสิงโซ หรือไม่ก็อาจเป็นซิ่งหูหยินก็เป็นได้ โดยไม่ต้องจำเพาะเจาะจงหมายถึงเสี่ยงทอทอหญิงชุดสีม่วงนั้นเลย เหตุไฉนท่านจึงได้คิดถึงนางขึ้นมาอย่างฉับพลันทันทีเล่าเฉิงวันเพ็งได้ยินเช่นนั้น หน้าแดงระเรื่อขึ้นทันทีจึงกล่าวตะกุกตะกักอย่างกระดากว่า ข้าพเจ้าก็กล่าวไปอย่างไม่ได้ตั้งใจดอก เต็งเหลงฝืนหัวเราะอย่างขมขื่นพลางกล่าวว่า ท่านมีเจตนาอย่างจริงใจหรือไม่นั้น ข้าพเจ้าไหนเลยจะไปห้ามปรามไม่ให้ท่านกล่าวได้ เฉืองวนเพ็งกล่าวว่าหากแม้นเป็นพวกสำนักน้ำหายจริงแล้ว ก็อาจจะไม่ใคร่เหมาะสมนัก กล่าวได้เพียงเท่านี้ก็ชะงักคำไปชั่วครู่ จึงกล่าวสืบต่อไปว่าเมื่อครั้งภายในป้อมค่ายตระกูลเซี่ยงกัวนั้น ข้าพเจ้าได้เคยสาบานไว้ว่านับแต่นั้นต่อมา จะไม่ยอมรับการช่วยเหลือจากพวกสำนักน้ำไหเลย หากแม้ในครั้งนี้เป็นพวกสำนักน้ำไหสะกิดเตือน หรือช่วยเหลือข้าพเจ้าแล้ว มันไม่เป็นการรับความประสงค์ดีจากพวกมันอีกหรือ เต็งเหลงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า เป็นเพราะพวกมันโยนเศษกระดาษน้อยๆนี้ลงมาต่างหาก มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกของเราเลย และในยามนี้ ท่านก็มิทราบว่าจะใช่พวกของสำนักน้ำไหหรือไม่ มันจะเป็นไรไปด้วยเล่าเฉิงว่านเพียงพอได้ยินเช่นนั้นก็อ้ำอึ้งไปเป็นเวลาชั่วครู่เต็งเหลงเห็นเฉิงว่านเพียงเงียบขรึมเป็นการยอมรับโดยดุษฎีเช่นนั้น จึงรีบยกกระดาษแผ่นน้อยขึ้นดูเห็นมีอักษรเขียนอย่างชัดเจนว่า มังกรทองคล้องหลักเนื่องจากกระดาษแผ่นน้อยนี้เต็งเหลงซุกไว้ในฝ่ามืออย่างซ่อนเร้น และยามยกขึ้นดูก็กระทำอย่างรวดเร็ว โดยแสร้งทำเป็นยกมือลูบหน้าเทพเจ้าแห่งเขาหิมะและเสาะเนยของจูจึงสังเกตไม่ออกทั้งที่จับจ้องมองอยู่เต็งเหลงจึงแสร้งถอนหายใจ และแสร้งทำเป็นไอแรงๆและรีบยกมือขึ้นปิดปาก แต่ก็กระซิบออกไปว่าเป็นค่ายกลมังกรทองคล้องหลัง เฉิงว่านเพ็งรีบเงยหน้ามองไปที่เทพเจ้าแห่งเขาหิมะและซ้อเหนยกงจู ก็เห็นคนทั้งสองต่างก็มีสีหน้ายิ้มแย้มอย่างเย้ยหยันอยู่มิหนำซ้ำเทพเจ้าแห่งเขาหิมะยังกล่าวขึ้นทันทีว่าท่านผู้กล้าหาญอันยิ่งใหญ่ ใหญ่ต้องแซงทำเป็นอ้ำอึ้งให้ลึกลับตื่นเต้นไปด้วยเล่า จงรีบบอกออกมาเถิดข้าพเจ้าขอล้างหูคอยน้อมรับฟังอยู่แล้ว เฉียงง่วนเพ็งตอบเสียงราบเรียบออกไปว่า มันคือค่ายกลมังกรคล้องหลักเทพเจ้าแห่งเขาหิมะหน้าซีดเผือดไปทันที ส่วนซ้อนไอ้กงจูต้องผุดลุกยืนอย่างตื่นตระหนก จนปากอ้าตาโพลง ไม่มีเสียงใดเปล่งออกมาเลย เต็งเลงเห็นท่าทางของคนทั้งสองเป็นเช่นนั้น จึงทราบได้ด้วยวัยปัญญาว่าเฉิงว่านเพ็งตอบได้ถูกต้องแล้ว ดังนั้นจึงรีบฉวยโอกาสย้ำไปทันทีว่า กงจูและท่านเทพเจ้าอันทรงเกียรติ คำตอบของเฉอเซี่ยงกงคงถูกต้องไม่พลาดผิดกระมัง เทพเจ้าแห่งเขาหิมะแค่นเสียงเบาๆขึ้น ส่วนซ้อเนยกงจูก็ส่งเสียงอ้ำๆอึ้งๆออกมาว่า ไม่ไม่ เต็งเหลงรีบกล่าวสอดขึ้นอย่างฉับพลันทันทีว่า ในเมื่อไม่ผิดแล้ว เราทั้งสองจะขออำลาเพื่อไปยังภูเขาหิมะกรด้วย หวังว่าท่านผู้ทรงเกียรติทั้งสองไม่ต้องขัดขวางกีดกันเป็นแน่ กล่าวจบก็ชายตาไปให้เฉิงว่านเพ็ง และพากันออกไปจากท้องพระโรงทันที ด้วยฝีเท้าอันรวดเร็ว ในท้องพระโรงอันกว้างใหญ่เหลือแต่ซ้อเนยกงจูและเทพเจ้าแห่งเขาหิมะ ซึ่งยืนอย่างตะลึงเป็นเวลาครู่ใหญ่ เทพเจ้าแห่งเขาหิมะจึงได้รู้สึกตัวขึ้นรีบกล่าวไปว่า กงจูผู้เป็นใหญ่เราจะปล่อยให้ทั้งสองคนนั้นไปเก็บบัวหิมะโดยสะดวกง่ายดายเลยหรือ จบบทที่ 84